เอามันจะได้ไอ้นี่ไงตรงนู้นคอยเติม
สตาร์ทเครื่องไหม สตาร์ทเครื่องไหมสตาร์ทเครื่องก็ได้พี่
ไม่ต้องเติมเพราะมีถังอยู่
สตาร์ทเครื่องก็ได้ เดี๋ยวนะ เช็คข้างหน้าก่อน เอ้าสตาร์ทเลย
เอานะ
ครับ
มันต้องสตาร์ทด้วยเหรอ
มันจะหมุนไหมน่าจะไม่หมุนหรอกเขา
ไม่หมุนเนี่ย
ไม่หมุนเพราะว่ามันพ่วงกันสี่ล้อ ถ้าเป็นรถกระบะหมุนเพราะมันสองเพลา
เอายัง
เหยียบเลย
เอายัง
มาเลยมาเลย
ไม่ดูหน้ามันจะหมดไหมเนี่ย
แล้วจะไหลด้วยขวดเรื่อย
เอานะน้ำมานะ อ๋อผมไม่เห็นไง เริ่มมาแล้วเริ่มตึงแล้ว โอเค
มันเขียวปีเลย
เขียวปีเลย
น้ำมันอะไรทำไมมันเขียวเงี้ย
มายัง
เขียวปีเลย
ของมันใสโอเค
โอเคเหยียบเรื่อยๆ
ไม่ใสเลย
แข็งไหมเหยียบแข็งไหม
แข็งอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แช่ไว้ก่อนนะ
แช่หรือถอน
แช่
แช่นะแช่ แช่อยู่ มันยังไม่ใสเลยนะ
ไม่ใส่
ยังต้องไล่ฝั่งโน้นอีกไง ให้มันได้ครึ่งขวด ข้างละครึ่งขวด
เหยียบ พี่เหยียบดูเบากว่าเดิมไหม
เหยียบเลย
เบากว่าเดิมไหม เบากว่าเดิมไหม
ก็ หนักกว่าเดิมนิดนึงน่าจะพอๆกัน
อ๊อฟยกสายขึ้น จะได้ดูน้ำมันไหลออก
ดูสีได้เห็นสี
นี่
ถ้าใสแล้วก็โอเค
ยังไม่สายยังเขียวอยู่เลย
เดี๋ยวอยู่
อาจจะไล่ข้างเดียวเหรอ ฝั่งนู้นไม่ไล่เลย
ไม่ต้องเอาให้มันใสก่อน เพราะว่า อันแรกนี่มันจะเยอะกว่าเพื่อนในรับของเริ่มไหลไป เดี๋ยวนะพี่แช่ไว้ก่อนเด้อ
แช่ไว้แล้วครับผม
มันใสๆเลย ยกสายขึ้นนี่จะได้ดูน้ำ เก็บออกก่อนนะเขียวเลย อุ้ย ไหลใส่มือ คุณพี่เหยียบ
ใสแล้ว
ยังเขียวอยู่
เขียว
เขียวอยู่
โอ้นี่ก็ใสแล้วเนี่ย
เขียวไม่เยอะแล้ว
อะ
นี่ก็ใสแล้วครับ
สายแล้ว
ใสแล้ว
ใส่แล้ว
เขียวน้อยลง
เอายัง
ฝั่งนู้นต่อ
แช่ไว้
แช่แล้วแช่แล้ว
เราจะขายน้ำมันได้สัก6 แกลลอน
มันก็ใช้แค่2 แกลลอน
จริงมันต้องเปลี่ยนตั้งนานแล้วเนี่ยขึ้นเขาอะไรเงี้ย เสื่อมมาหมดแล้วแหละ แต่มันไม่ดำมันเขียวเหรอ
ใช่เขียว
โคตรแปลกเลย
แต่บาง
แต่
โอ้นี่ดำแดง มีสีดำแดงเหรอ
มันก็ไม่ดำแดงมันเขียว
นี่ดำ นี่ไงดำเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงเขียวเนี่ย
อันนั้นมันยังไม่ไหลอันนั้นอันเก่า เห็นไหมสีดำอ่ะคุณพี่เหยียบ
ย้ำเลยนะ
ยับเลย เห็นไหมดำเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมมาถ่ายใกล้มันก็ได้
น้ำมันจะหมดหรือเปล่า
แล้วแต่
เดี๋ยวงานเข้า
โอ้ยนั่นมันคันเล็ก
ขับแป๊บเดียวเองยังดำเลย
มันเหยียบก็ดำแล้ว
แล้วขนาดนั้นถอดปั๊มน้ำเลยนะ
อ่ะเดี๋ยว
เหยียบแรงไม่ได้ครับต้องค่อยๆเหยียบ หนักหนัก
ได้
หนักหนักหนักค่อยๆครับ
เป็นไง ใส่ยัง
อันนี้น่าจะเร็วนะ
เริ่มสายแล้ว
เอา หมดกระปุกเลยหรือว่าไง
เอาแค่ ยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะ แค่น้ำใสอ่ะ
ไม่ให้ดูใช่เหรอ
ที่ไหนวะ
เอามาก เอาเหยียบ เอาไปย้ำดู
แข็งแล้วครับ
แข็งแล้ว
แข็งแล้วแข็งแล้ว
นี่